ตึงๆหน่อยเว้ย นี่เอามีไซส์มีไซส์ โอ้ ไม่เอาวะ โอ้ไม่ทันเว้ย เมื่อกี้นี่นั่นได้เลยนะน่า ปลามีไซส์เมื่อกี้ นี่ ลงนิ่มๆครับลงนิ่มๆ โอ้ย <laughs> โอ้ ครับกสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้าๆและท่านผู้ชมสู่ผู้ทุกคนครับครับวันนี้ก็พามา ซ้ำหมายกุดเสียงสาอีกคือเก่าครับมื้อนี้งวดก่อนๆก็ได้อยู่แต่ว่างวดสุดท้ายเนี่ยเริ่มบ่ได้แล้วครับแล้วก็มื้อนี้ก็ มีร่องรอยการ คนมาตกแล้วก็มื้อนี้ก็ โอ้โหด่างครับ ด่างนี่เต็มเลย ถ้าผมมาบ่ทันก็แถวนี้ก็อาจจะเต็มหมดครับพอดีผมมาตั้งก่อนเพิ่นก็เลยอ้อมไปพุ่นตัวนี้ด่างเต็มหมดเลยครับ แล้วก็เจอสถานการณ์ ทุ่นบ่ตั้งอีกครับบัดนี้ปลาน้อยกวนครับเอามาติดตามรับชมเบิ่งครับมื้อนี้ว่าจะรอดไหมครับมื้อนี้โอ้ยไม่เป็นอย่างที่คิดครับวันนี้ เจอทุกอย่างครับวันนี้ มา มื้อนี้ก็สิตกโดยระยะ 4.5 นะครับเพราะว่าไม่ได้เอาบัลลังก์ลง ก็ตกเป็นบาลานซ์คือเก่าครับโอ้โหร้อนมาก ตอนนี้ทุ่นบ่ตั้งเลยครับอาการทุ่นบ่ตั้งเลยเอาเหยื่อลงไปหลอกก็บ่ขึ้นครับ โอ้ตายละ สิรอดบ่ครับนี่ ไม่รู้ว่าจะรอดไหมเอ้า คำเผื่ออาจตัวใหญ่อาจจะเข้าก็ได้ครับ สิได้พ่อแดดเดียว ให้ พี่ๆน้องๆบ่ หลายคนอยากได้อยู่ครับ แต่บ่รู้ว่าสิได้บ่ เบิ่งสถานการณ์แล้วบ่คือปานใด ปลาตองก็ขึ้นใกล้ๆครับปลาตองบ่รู้ว่าปลาตองหรือปลาโดก็บ่รู้ครับขึ้นใกล้ๆเลยครับขึ้นข้างหน้านี่ ปลาหยังสิเขาบัดนี้ เอาเผื่อมันฟุกปลาตองกายเขา มากวนเบ็ดครับเผื่อมันฟุกให้ <laughs> แต่ก็ยากครับแต่ก็ยากอยู่เจอทุ่นไม่ตั้งนี่หนักครับหนักหนักถ้าเจออาการนี้ แบบเงียบๆนานๆค่อยมาดีกว่าอีก <laughs> แต่ว่าเจออาการทุ่นมาตั้งนี่ยากครับ พี่ๆนาๆหลายท่านก็ถามมาหลายท่านครับว่าเจอปลาน้อยแบบนี้น่ะเฮ็ดจังได ผมก็ตอบให้บ่ได้คือผมก็เฮ็ดบ่ได้ครับผมก็แก้บ่ได้ ย้ายหมายสิย้ายไปไส ก็คือบ่ย้ายไปหม้องอื่นเลยถ้าย้ายในหนองเนี่ยก็จะเป็นสตาคือเก่าเนี่ยครับปลาขึ้น ปลาอีหยังคือขึ้นไกลแท้ ถึงสิย้ายไปก็เจอแบบลักษณะเดียวกันครับ ก็คือตกอยู่นี่นะครับเดี๋ยวมันก็มีตัวใหญ่เข้ามา กระซับ พยายามตกเอาตัวน้อยมันขึ้นมาให้หมดแต่ว่ามันยากอยู่ครับตัวนี้มันน้อยโพด พอได้ขึ้นมาก็ซ้ำนิ้วมือนี่ครับ บ่รู้ว่าสิจังใดเอ้า ก็ตกไปเนี่ยครับเดี๋ยวก็ตัวใหญ่ก็สิเข้ามานี่ครับเดี๋ยวมันตัวใหญ่ก็สิเข้ามาว่าแล้ว เดี๋ยวตัวใหญ่ก็สิเข้ามาว่าอยู่ มันก็มีซับๆกันไปแล้วครับ ตกกับไม้ปลาเล็กมันต้องอดทนนิดนึงครับ เดี๋ยวมันก็มีไซส์เข้ามาอยู่ครับ จะแก้แบบใดครับแก้แบบใดก็แก้ยากครับแก้ปลาน้อยเนี่ย ก็ตกอยู่นี่แหละครับตกเอาตัวมันขึ้นมาให้ได้ แต่มันก็เดี๋ยวก็มีตัวใหญ่เข้ามาคือเก่าแหละครับ เดี๋ยวมันก็มีตัวใหญ่เข้ามา เอา ตะเพียนครับตัวนี้ก็ใส่งามอยู่ใส่3 นิ้ว4 นิ้วก็บ่เป็นเนี่ย <laughs> ทุนเริ่มทุนบ่ตั้งครับทุนบ่ตั้ง ก็ลองรอยมีคนมาตกอยู่ครับ หมายแตกแล้วมั้ง แล้วก็ด่างก็เริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้ว โอ้โหงวดแรกๆบ่เห็นมีด่างนะครับตอนนี้ด่างเต็มหมดเลยครับเต็มแนวเลย ถ้าตรงนี้ถ้าผมบ่มาบ่ทันเนี่ย <laughs> ก็น่าจะเต็มหมดครับพอดีผมมาตั้งของก่อนเพิ่นมาก็ฮอดนี่เพิ่นก็เลยออกไปพุ่นครับ โอ้ หาหมายใหม่ใส่อีก โอ้ปลาน้อย ยกทุ่นขึ้นมาจนลอยเลยครับ อาการนี้มันต้องโดนล่ะ ถ้าปลามีไซส์นี่ ยกยกยกไหลปื๊ดแบบนี้ มันเข้าตำราแล้ว แต่มันเป็นปลาน้อย แต่ทุนตั้งได้ก็มีโอกาสอยู่มา ที่ดึงลงกันบ่ดึงเลยในปลาอย่าง ใส่จะได้เล่นไม่ตายบ่ ใส่จะได้เล่นไม่ตายมั้งนี่ เล่นอันไหนก็คือเก่า ก็สิซับคือเก่า มันก็จะเล่นเหยื่อเหมือนเดิมแหละ น่ะ โอ้โห ปลาอะไรวะนะ นี่ก็ปลาเล็ก ยอมแพ้ ไม่ไหวแล้ว โอ้ย <laughs> กำมังน้อยตัวเดียวนึงก็ได้โอ้ย กว่าจะมาเว้ย สุดยอดครับสุดยอด หาไม้ใส่อีกว่าไม้เด็ดแล้วนะไม้นี่ ไม่เด็ดอีกต่อไปแล้วหาไม้ใหม่แล้วไปไม่เป็นเลย โอ้ย กว่าจะมาแต่ละตัว กวกน้อย ยกมาอะไรวะ กำมังน้อยทำไมยกมาวะ กำมังน้อยครับยกมา ครับตอนนี้ก็5 โมงแล้วครับ5 โมงกว่าแล้วโอ้โห ยังไม่ไปไหนมาไหนอยู่ครับยังไม่ไปไหนมาไหนครับ ปลาน้อยครับปลาตะเพียนน้อยๆครับ นิ้วมือนี่ครับวัดกับบ่ติด วัดขึ้นมาเกี่ยวก็ได้ตัวซ้ำนิ้วโป้มือนี่ครับตัวน้อยๆเลย ปลาตะเพียนปลาขาวหน่อย เอา สักหน่อยครับสักหน่อย เผื่อมันมีอะไรเข้ามาค่ำๆ ตอนนี้ก็ปลาหน่อยกวนคือเก่าครับ ขนาดค่ำแล้วก็ยังกวนอยู่ครับปลาหน่อย นี่ตอนนี้ก็ลงไปก็กวนคือเก่าซับมากก็บ่ ได้หยังครับ ไหลสุดดอกก็ซับมากก็บ่ได้หยัง แบบนี้มันต้องได้ตัวครับถ้าซับนี่ต้องได้ตัวถ้าปลามีไส้นะ ถ้าแบบนี้มันต้องได้ตัวนี่ถ้าปลามีไซส์อ่ะ ถ้าปลามีไซส์มันต้องได้ตัวครับ กดแบบมันต้องได้ตัวไป สับเลยวะสับเลยครับสับเลย เผื่อมันมีตัวอะไร นี่อ๋อ ตึงๆหน่อยเว้ย จอกครับไปจอกใส่งามมาแล้ว ตึงๆแบบนี้หน่อย จอกใส่งามครับจอกใส่งาม ค่ำๆเริ่มมีไซส์ขึ้นนิดหน่อยแล้วครับ ค่ำๆเริ่มมีไซส์หน่อยแล้วจะมาค่ำจริงๆเหรอ เอาค่ำก็ค่ำ เตรียมไฟเตรียมอะไรมาแล้ววันนี้ไม่กลัว โอ้อันนี้ก็หักหมดแล้ว ขา กล้องก็หักหมดแล้ว ครับมาตอนนี้ก็6 โมงแล้ว มันมืดแล้วครับ มาซองทุนเบิ่งอีกสักหน่อยครับ มีอาการอย่างบ่ หรือแต่ปลาหน่อยเล่นอีกคือเก่าบ่ หรือมีอย่างมาบ่ มาดูครับมาดู ค่ำๆจะมีอะไรมาไหม ค่ำๆจะมีอะไรมาไหม อาการอยู่ครับไม่รู้ว่าปลาหน่อยปลาใหญ่ นี่ เอามีไซส์มีไซส์ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ยโอ้ปลาจอกเข้าค่ำๆครับ ปลาจอกไซส์งามเลย เข้าค่ำๆครับ ปลาจอกน้อยไซส์งามๆครับเข้าค่ำๆเลย ปลาจอกน้อยไซส์งามๆ ช่วงค่ำๆน่าจะเป็นของใหญ่เลยนะ ปลาเล็กน่าจะไม่เข้าแล้วนะ โอ้โหยุง <laughs> เตรียมไฟมาแต่ไม่ได้เตรียมยากันยุงมาครับ เอาละจะอยู่ได้ขนาดไหนครับดูก่อน ดูสถานการณ์ก่อนครับ โอ้ย ไม่เอาวะ โอ้ยไม่ทันเว้ย เมื่อกี้นี่นั่นได้เลยนะน่ะ แต่ปลามีไซส์เมื่อกี้ นี่ ลงนิ่มๆครับลงนิ่มๆโอ้โหไซส์งามๆปลาอะไร ปลาอะไรวะ อ๋อกำมังก็มาค่ำครับ กำมังไซส์งามๆก็มาค่ำครับ โอ้นิ่มๆเลย ปลางาม กำมังไซส์งามๆก็มาค่ำๆครับ แต่ยุงโอ้โหสุดยอดมากเลยครับ จะเอา ยุงอยู่บ่เนาะ ยุงคือสุดยอดแท้ ไม่ได้เตรียมอันนั้นมาด้วยดิ ตอกบอก รีบไปครับมีไซส์ครับมีไซส์ ตอกเบาๆครับตอกเบาๆ ไหลเอ้าปลา ไหลปานนี้ยังไม่โดนเหรอ ปลาเล็กเหรอไม่ใช่นะ ครับมาตอนนี้ก็6 โมงกว่าแล้วครับ กะ ว่ามีอาการบอกก็มีอยู่ครับมีเหมือนมีปลาเขามาวนอยู่ครับแต่มันอาการทุนยังบ่ได้สับครับ นี่ครับเหมือนมีอาการเนี่ยกดเบาๆกดเบาๆ เหมือนมีอาการอยู่ครับ ตอนนี้ก็6 โมงกว่าแล้วครับ6 โมงครึ่งแล้ว เอาสักหน่อยครับสักหน่อย สักทุ่มนึงครับ แต่มันเหมือนมีอาการอยู่นะครับ ยกมายกมา ยกมาแล้วไม่กดลงวะ เนี่ยมันยกอย่างเดียวเลยปลาน้อยบ่ ปลาใหญ่มันต้องไหลแล้ว ปลาน้อยบ่ ยกมาแต่ไม่ไหลอะ อะไรวะ มาแล้วครับ ปลาอะไร อะไร โอ้ปลาขยงบอกโอ้ยไม่ใช่ อะไรนี่ ปลายอน ปลายอนหรือปลาสังขวาสครับ นะมันสีขาวอีกบ่ เอาครับตอนนี้ก็ เนี่ยเกือบทุ่มแล้วครับ เก็บของครับเก็บของเริ่มเก็บของครับ ปลาก็ ว่า บ่มีอาการก็มีอยู่ครับมีเขามาวนอยู่แต่ไม่รู้ปลาหยังครับ มันอาการมันบ่ได้สับครับ มันมีแต่ยกยกแล้วก็ยกแล้วก็หายไปครับ ฮะเริ่มเก็บของครับเริ่มเก็บของ ครับก็สำหรับมื้อนี้ก็คงสิ พอส่ำนี้ครับก็ตอนนี้ก็ทุ่มกว่าๆแล้วครับก็บ่ได้แต้มเพิ่มเลยครับบ่ได้แต้มเพิ่มเลย ก็ปลาก็เข้าช่วงค่ำๆปลามาอยู่ครับช่วงค่ำๆแล้วก็มืดมาแล้วก็ บ่มีแล้วครับบ่ได้ตัวแล้ว แต่ก็มีอาการอยู่ครับบ่รู้ว่าปลาหยัง มันบ่เป็นมันซับบ่ได้ครับมันอาการเบาๆยกเล่นอยู่ครับน่าจะเป็นปลาน้อยครับเอ้า ก็เดี๋ยวก็สิมา ซ้ำอีกคือเก่าแต่รู้สึกว่า หมายสิแตกแล้วล่ะ ทั้งด่างทั้งหยังเต็มเลยครับเดี๋ยว ไปหาไม้ใหม่อีกดีกว่าครับเอ้ยเอาสำหรับมื้อนี้ก็คงสิพอส่ำนี้ครับผู้ที่เขามาเบิ่งเขามาชมคลิปวิดีโอนี้จนถึงเวลานี้จนถึงตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยกันสู้ผู้สู้คนครับสำหรับมื้อนี้ก็คงสิกล่าวคำว่าสวัสดีครับ